ถ้าชียัดซิมได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูผมจะแจกเสื้อตัวตะกี้นี้ <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนครับพี่น้องเด็กผี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 12 เดือน 6 ปี 2566 ขอคนละ1ไลค์1การกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้องดมจะดมกัน สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้คอนเทนต์ในวันนี้ก็จะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะแบบเพียวๆเลยนะครับแล้วก็พาดหัวข่าวหลัก จะเป็นเรื่องของ Take Over สโมสร วันนี้ก็มี เรื่องของข่าวมาอัปเดต พอสมควรเหมือนกันนะ ในส่วน part ของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเริ่มกันที่ต้นคลิป รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโอ้โหข่าวนี้ดมจะดมก่อนเลย บอร์ดบริหารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของอองโทนี่มาซิยาวคือเบื้องต้นเนี่ย สโมสรก็ใจหนึ่งก็อยากเก็บเอาไว้นะเพราะว่า มาซิยาวถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถ แล้วก็เรื่องของ วิธีการเล่นเข้ากับระบบบอลของเอริกเทนฮากแต่ปัญหาคือในเวลานี้มาซิยาวมีอาการบาดเจ็บ และจากอาการบาดเจ็บที่ออดออดแอดแอดเล่น 3-4 นัดมึงเข้าโรงพยาบาลเดือน 2 เดือนอะไรแบบเนี้ย มันจะไปคาดหวังเรื่องของความสม่ำเสมอมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะตัวมึงอยู่โรงพยาบาล ในตอนนี้มาซิยาวนะครับมีอาการบาดเจ็บและอาจที่จะไม่พร้อมสำหรับเกมในช่วงทัวร์ pre-season กลางเดือนหน้าโอ้โหมึงเจ็บอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละครับจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังของมาซิยาวทำให้เอริกเทนฮากกับบอร์ดบริหารเห็นตรงกันว่า ต้องตัดใจอ่ะปล่อยตัวมาซิยาวจากทีมไปหาเงินเข้ามาสู่ทีมดีกว่าแต่ปัญหาคือยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวมาซิยาว หรือแม้กระทั่งแสดงความสนใจติดต่อมาเบื้องต้นก็ได้อะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรเลย อาการบาดเจ็บเรื้อรังของเจ้าตัวนั้น ทำให้เป็นอุปสรรค ในการที่สโมสรจะสามารถปล่อยตัวเขา ออกไปทีมได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ข่าวต่อไปนะครับมากันที่อลันนิซอนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของเดอะซันฟังไม่ผิดนะครับอยู่เดอะซันก็จริงแต่ว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็น tier หนึ่ง และยิ่งถ้าเกิดเป็นสายข่าวที่เกี่ยวข้องกับผู้รักษาประตูอลันนิซอนถือว่ามีความแม่นยำมาก เรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการนะครับจะดึงตัวจอร์แดนพิกฟอร์ด ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน list รายชื่อ แมนยูให้ความสนใจ เอเวอร์ตันพร้อมปล่อยหากว่าได้ค่าตัว30ล้านปอนด์ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าไม่ถูกไปและก็ไม่แพงมากเอเวอร์ตันต้องการเงินมาพยุงสถานการณ์ของทีมต้องการเงินอย่างมากและตัวของพิกฟอร์ดก็อยากมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่สโมสรที่ลงเล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอริกเทนฮาก ต้องการนายทวารนะครับผู้รักษาประตูที่มี shot stopper เซฟเก่งๆเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งคน ไม่ว่าดาบิดเดเคอาจะต่อสัญญาหรือไม่ก็ตาม ให้ความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวพิกฟอร์ดนะรายงานมาจากอลันนิซอนช่วงเวลาที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดมีข่าวกับผู้รักษาประตู2คนหลักๆเลยที่อยู่หน้าสื่อนะครับคือเดียโก้คอสตา กับดาวิดรายาซึ่งรายานะครับรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่เมื่อคืนนี้เขาบอกว่า เริ่มมีความใกล้เคียงในการจะย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทางรายาเปิดโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมสเปอร์การพูดคุยระหว่างสโมสรกับสโมสรในขั้นตอนการตกลงค่าตัวเนี่ยสำคัญมากๆเนื่องจากไอ้เงิน40ล้านปอนด์ที่ทางเบรนท์ฟอร์ดตั้งเอาไว้ถือว่าสูงเกินไปในมุมมองของสเปอร์ทีนี้ต้องรอดูเลยนะครับว่าสเปอร์จะสามารถบรรลุเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับรายา และจนไปถึงบรรลุค่าตัวนะกับทางเบรนท์ฟอร์ด ทำ2 stage นี้เสร็จสิ้น ได้หรือเปล่าถ้าเกิดทำได้ก็ here we go รายาย้ายไปอยู่สเปอร์โอ้โหเท่ากับว่าสเปอร์นี่จะได้ตัวแทนของฮูโก้โยริสเลยนะแล้วได้ของดีด้วย ถ้าเกิดรายาไปอยู่สเปอร์จริงๆ ผู้รักษาประตูที่ตกเป็นข่าวกับแมนยู ก็จะเหลือเพียงแค่ เดียโก้คอสตาของปอร์โต้แล้วก็พิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันที่ตกเป็นข่าว และเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆก็ยังมีโอนาน่าอีกคนหนึ่งของอินเตอร์มิลานแต่โอนาน่าเนี่ย เป็นข่าวกับแมนยูน้อยมาก กลับมาที่อลันดิซอนนะครับเขายังได้เขียนข่าวอีกว่านิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่า มีความสนใจในการขอยืมตัวแฮร์รี่แม็กควายซึ่งล่าสุดก็ไปอยู่แคมป์ทีมชาติอังกฤษและ นิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าให้ความสนใจอยากขอยืมตัวแฮร์รี่แม็กควายแต่แมนยูเนี่ยยืนยันว่าพวกเขาต้องการขายแม็กควายออกจากทีมเท่านั้น พวกนายจะมายืมตัวใช่ไหม No ต้องการขายขาด เอาเงินมา นอกจากแอสตันวิลล่ากับนิวคาสเซิลนะครับก็ยังมีสเปอร์ที่ความสนใจในดีลของแฮร์รี่แม็กควายเช่นเดียวกันแต่แมนยูเน้นย้ำว่าต้องการขายขาด ประเมินราคาค่าตัวของแม็กควายว่าอยู่ที่40ล้านปอนด์เรื่องของเจดอนซานโชนะครับเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวมาจากสื่อสองสำนัก สำนักแรกคือ Daily Star นี่เป็น gossip โอ้โห Daily Star นี่อารมณ์เหมือนเดอะซันเลยเวลาอ่านข่าวตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย <laughs> Daily Star Mirror เดอะซันนี่โอ้โหสุดยอดกล้วยทอด แต่ไปเจอมาก็ต้องอ่านนะครับเขาบอกว่าสเปอร์ พร้อมจะยื่นเงิน50ล้านปอนด์เลยนะ ในการขอซื้อตัวเจดอนซานโช โดยทางสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจในตัวของซานโชเป็นอย่างมาก ซึ่งสเปอร์นะครับตอนที่เจอกับแมนยู ที่เสมอกัน 2-2 ที่บ้านสเปอร์อ่ะซึ่งวันนั้นเลวี่ก็เหมือนจะอยู่ในสนามด้วยนะ เห็นการยิงประตูของซานโชแล้วติดใจหรือเปล่า ทางสเปอร์นะครับเตรียมที่จะยื่นเงิน 50 ล้านปอนด์ให้กับทางแมนยูเนี่ยพิจารณา รายงานมาจากเดลี่สตาร์แต่ความน่าเชื่อถือนี่โอ้โห น้อยนิด แล้วก็รายงานอีกสำนักหนึ่งมาจากสกายสปอร์ตนี่ก็ความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเงินประมาณตัวเลขเกือบๆ60 ล้านปอนด์ เพื่อปล่อยตัวซานโชจากทีมไปนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องการเงินประมาณเกือบๆ60 ล้านปอนด์ตีไป 60 ล้านปอนด์ก็ได้ ตัวเลขกลมๆ ทุกคนคิดว่า ถ้าเกิดมีทีมไหนที่สามารถจ่ายเงิน ในดีลของเจดอนซานโช ควรปล่อยไปดีไหม สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ยังอยู่กันที่สกายนะครับ แต่เป็นสกายเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะปล่อยตัวเบนจามินปาวา แบ็คขวาดีกรีแชมป์โลกทีมชาติฝรั่งเศสออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ราคาค่าตัวที่ต้องการอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์ โดยมีทางแมนยู แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด และก็บาร์เซโลนาโอ้โห สโมสรใหญ่ๆทั้งนั้น ให้ความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวแบ็คขวารายนี้ไปร่วมทีมนะ 25 ล้านปอนด์ในข่าวเนี่ยเขาเขียนบอกว่าปาวาเป็นแบ็คขวา แต่ถ้าที่ผมตามข่าวจากสื่อเยอรมันก่อนหน้านี้เขาบอกว่าปาวาที่ต้องการย้ายทีมอ่ะ เพราะเขาอยากไปเล่นให้กับสโมสรที่ มองเขาว่าเป็นเซนเตอร์ เหมือนจะชื่นชอบ แล้วก็อยากเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มากกว่าแบ็คขวา แต่ผมดูทรงแล้วอ่ะ แมนยูจะไปเล่นดีลนี้ค่อนข้างน้อยมากเรื่องของโอกาส น่าจะเสร็จ ลิเวอร์พูลไหม หรือว่า ย้ายไปเล่นให้กับมาดริดหรือบาร์เซโลนา มีความเป็นไปได้มากกว่าสำหรับเบนจามินปาวา เรื่องของคิมมินแจนะครับ มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาถาม ผมเจอข่าวมาพอดี รายงานจากสกายเหมือนเดิมนะครับแมนยูไนเต็ด ได้แจ้งกับทีมงานเอเย่นส่วนตัวของคิมมินแจอย่างชัดเจนไปแล้วว่า ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นในความดูแลของคุณอย่างแน่นอน แต่ในเวลานี้ต้องรอไปก่อนนะ ต้องรอถึงวันที่ 1 กรกฎาคมเสียก่อน เนื่องจากช่วงนั้นจะมีค่าฉีกสัญญา ให้ผู้เล่นในความดูแลของคุณเนี่ยรอก่อน เพราะมีข่าวเหมือนกันนะครับจากเทเลกราฟ ทางนาโปลีได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้คิมมินแจเนี่ย พิจารณานะ แล้วถ้าเกิดคิมเซ็นไปเนี่ยเรียบร้อย มึงอยู่ยาวๆแบบคูลิบาลี่เลย เพราะ สัญญาฉบับใหม่ที่ทางนาโปลียื่นไป จะเอาเรื่องของค่าฉีกสัญญาที่ว่านั่นน่ะออกคิม ถ้าเกิดนายเนี่ยอยากมาเล่นให้กับแมนยูอยากขายวิญญาณให้กับปีศาจแดง นายต้องห้ามเซ็นสัญญาที่ดีลอเรนติสยื่นไป เพราะถ้าเกิดนายเซ็นเนี่ย <laughs> ลาก่อยเลย มึงอยู่ยันแก่ ข่าวต่อไปก่อนไปฟังเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ เรื่องของเมสันเมาส์นะ อันนี้เหมือนรีไซเคิลข่าวเลย เหมือนก๊อปข่าวคลิปที่แล้ว เอามาวางในคลิปนี้ รายงานจากโรมาโน่นะแมนยูไนเต็ด ยืนยันรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ว่า ได้ส่งข้อความไปหาเมสันเมาท์เพื่อยืนยันถึงความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ เงื่อนไขสัญญาส่วนตัวไม่ใช่ปัญหาเมสันเมาท์มีใจกระตือรือร้นอยากย้ายมาร่วมทีมแมนยูแล้ว ทุกครั้งที่ผมฟังประโยคนี้ต่อให้ ผมจะไม่ได้อยากได้เมสันเมาท์ไม่ได้ว้าวกับดีลนี้เฉยๆมากเลย แต่ท่านผู้ชมครับ สังเกตได้เลยว่า เมสันเมาท์ตั้งแต่เป็นข่าวกับแมนยูมาเนี่ย มึงแทบไม่เคยปฏิเสธแมนยูเลย อันนี้คือโคตรพ่อโคตรแม่มีใจเลยนะ แม่งอยากย้ายมาอยู่แมนยูมาก ต่อให้ผมจะเบื่อข่าวของเมสันเมาท์ขนาดไหนเนี่ย แต่ผมยอมรับตามตรงว่าทุกครั้งที่อ่านประโยคนี้มันทำให้เราก็ใจอ่อนเหมือนกันนะในเมื่อ ผู้จัดการทีมอยากได้ตัวนักเตะก็อยากมารอแล้วรออีกโอ้โห เอาไว้น้องขอให้ได้ย้าย ก็จากการที่ข้อตกลงไม่คืบหน้านะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าเชลซีเนี่ยยังคง ยืนยันนะขอค่าตัว80ล้านยูโร ก็ต้องไปเจรจาไปพูดคุยกันต่อในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ทุกอย่างยังไม่จบนะ สถานการณ์การเทคโอเวอร์สโมสรนะครับเริ่มจากรายงานของไมค์คีแกน ทีมงานของชีคยัตซิม มั่นใจพวกเขานั้นในเวลานี้ อยู่ในจุดที่ดีมากๆในการเทคโอเวอร์สโมสร ในการเป็นเจ้าของแมนยูไนเต็ดหลังจากที่ยื่นข้อเสนอที่ 5 ไปตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา คีแกนเนี่ยบอกว่าการประกาศผู้ชนะ เป็นเจ้าของแมนยูที่รอคอยกันมาโอ้โห 7-8 เดือน จะมีขึ้นภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ทางฝั่งทีมงานนะครับของชีคยัตซิมรวมถึงเซอร์จิมด้วย กำลังร่างข้อเสนอทุกอย่างให้มันเสร็จสิ้น ก่อนที่จะยื่นนะครับกับทางเรนกรุ๊ปคนกลาง ที่ดูแลการเทคโอเวอร์สโมสร คือตอนแรกเนี่ยฝั่งกาตาร์ก็มองว่า แพ้แล้ว เซอร์จิมชนะแน่เลย แต่กลับกลายเป็นว่าข้อเสนอล่าสุดที่ยื่นไปนะครับไอ้ bid ที่ 5 เนี่ย สถานการณ์มันพลิก ทำให้พวกเขากลับมามีลุ้นอีกครั้ง ส่วนของเดอะไทม์นะครับก็เรียนข่าวที่ทางตรงกับไมค์คีแกนว่า ช่วงก่อนหน้านี้เซอร์จิมได้มีการเจรจาระดับสูงกับเลนกรุ๊ปคนกลาง ทำให้ทางฝั่งของกาตาร์เนี่ย ก็เริ่มยอมรับแล้วว่าพวกเขาอาจจะแพ้ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาทางฝั่งของกาตาร์ ได้รับสัญญาณที่ดีอย่างมีนัยสำคัญ รายละเอียดข้อเสนอของทางฝั่งเซอร์จิมนะครับเดอะไทม์เนี่ยขยายความว่าคือการยื่นข้อเสนอที่ต้องการครอบครองหุ้น 69% และถึงตอนนี้มีการเจรจากันตัวเลขลดลงมาเหลือ 60% ไอตอนแรก 69 ใช่ไหมตอนนี้ลดลงมาเหลือ 60% โดยเซอร์จิมต้องการครอบครองเป็นผู้ถือหุ้น รายใหญ่ของแมนยูไนเต็ด แล้วก็เปิดโอกาสให้ตระกูลเกลเซอร์ ยังสามารถ เป็นผู้ถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยอ่ะ ยังได้อยู่นะฮะหน้าสลอนในสโมสรต่อได้ นั่นทำให้เซอร์จิมเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา เซอร์จิมทำการบ้านดีมากย้ำอีกครั้งพอยื่นข้อเสนอไปนะครับโดยมองถึงเรื่องของเงินและก็ประโยชน์ที่ผู้ขายก็คือเกลเซอร์จะได้รับ อย่างไรก็ตามนะครับจากการยื่นข้อเสนอครั้งล่าสุดของทางฝั่งกาตาร์เชื่อว่า เมื่อไปคำนวณแล้วเนี่ย มันมีตัวเลขมูลค่าที่ใกล้เคียง กับของเซอร์จิมทำให้ทุกอย่างเปิดกว้างแล้วก็ ทุกฝ่ายกำลังรอการตัดสินใจของตระกูลเกลเซอร์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้และคาดว่าจะมีการประกาศผู้ชนะ ได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูคนต่อไปยังคงไม่มีใครทราบว่าอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่เป็นนัยยะสำคัญที่บอกไปอ่ะ ทำให้กาตาร์กลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ สูสี จากที่แม่งเป็นรองมาโดยตลอดเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แล้วทำให้ทางฝั่งของกาตาร์มีความมั่นใจ มากขึ้นเรื่อยๆด้วย การที่ชีคยัสซิมจะสามารถชนะได้ คุณต้องเพิ่มเงิน ในกระเป๋าของเกลเซอร์หรือไม่ก็สิทธิประโยชน์อะไรสักอย่าง ให้มูลค่าข้อเสนอของคุณเนี่ยดีกว่าคู่แข่ง ผู้ขายก็คือเกลเซอร์ถึงจะยอมขายแมนยูให้กับคุณเพราะ ไอ้ take 100% ของชีคยัสซิมกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยมันเหมือนกับเชือกที่มาผูกคอตัวเอง ผมพูดไปในไลฟ์สดนะครับว่าไอ้ take 100เนี่ย การที่ผู้ขายเขาจะยอมขายกับคุณ ข้อเสนอของคุณเนี่ย แม่งต้องดีกว่าคู่แข่งก็คือเซอร์จิมมากๆพอข้อเสนอของเซอร์จิมแม่งโอ้โห เกลเซอร์แม่งได้อยู่ต่อด้วยถูกไหม แต่ถ้าเกิดเซอร์จิมได้จริงๆผมก็จะ ไม่ไปตัดสินเขานะรอให้เขาเนี่ยทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ส่วนตัวผมอยากได้ชีคยัสซิมจากกาตาร์ ก็ขออนุญาตนะฮะเอียงเลยแล้วกันผมขอให้ท่านชีคโชคดี ได้เป็นเจ้าของสโมสรแมนยูตามที่ตัวเองเนี่ยหวังนะ ที่เราต้องการคุณเพราะ เราต้องการเงิน <laughs> มาพัฒนาสโมสรมาต่อยอดหรือแม้กระทั่ง ทำให้ทีมฟุตบอลของเราเนี่ยกลับมามีความแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง เงินเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเห็นแมนซิตี้ประสบความสำเร็จ ได้แชมป์ triple แชมป์นะครับ3แชมป์เมเจอร์หลักไป ยินดีแล้วก็อิจฉานะ แต่เรายังไม่ยอมแพ้ ดังนั้นเราต้องมีเจ้าของสโมสรที่ดี และพร้อมที่จะสนับสนุน ทุกฝ่าย ในการทำโปรเจกต์ฟุตบอลเพื่อกลับมาประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับ แล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายจุ๊บๆ